วันนี้ก็จะทำคลิปนะเกี่ยวกับหมอดึงเส้นนะ คืออาตมาเองเนาะตอนนี้ ยกแขนไม่ขึ้นเนี่ยยกแขนไม่ขึ้น แล้วก็จะปวดตรงนี้ ลงมาตรงนี้ปวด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  ตอนนี้ใช้ผ้าปิดเอาไว้ เพื่อบรรเทาความปวด หลังจากนี้ก็จะได้ห่มผ้าแล้วก็ไปดึงเส้นที่อำเภอเพ็ญอุดรธานีเนาะห่างจากนี้ไปก็ประมาณสักห้าสิบกิโลได้มั้งก็จะไปให้หมอดึงดึงเส้นก็ปกติไปดึงก็หาย แล้วตอนที่หมอดึงเส้นก็จะถ่ายคลิปให้ดูนะ แล้วก็ว่าดังกับดึงเส้นเสร็จจะเป็นอาการยังไง เดี๋ยวก็จะอ่าคอยชมกันต่อไปนะ ตอนนี้ปวดปวดตรงนี้ ปวดปวดขึ้นมานี่มานี่มานี่ลงตรงนี้เนี่ยตรงนี้ หมุนคอนี่ไม่ค่อยได้ ต้องต้องหมุนหมดตัวไปอ่านะก็ติดตาม
กลางกลางแล้ว
ตอนนี้ก็ได้มาถึงร้านนวดของหมอน้อยหมอน้อยหันหน้าไปเลยครับ
อ่า
หมอน้อย ผู้ที่นวดให้อาตมาเป็นประจำ เวลาปวดแขนเส้นเข้าเข้ายังพ่อน้อยเขาเกี้ยง
อืม เป็นข้าวเกลือ
เอ็นเข้าเกี้ยง
อืม
อยู่อำเภอเพ็ญนะก็เคยลงคลิปไปครั้งหนึ่งแล้วก็มีผู้ติดตามเยอะเหมือนกันตั้งแต่ครั้งนี้ลงอีกครั้งหนึ่งเนาะพ่อน้อยนะอยู่ที่สถานีบกส
อืม
อำเภอเพ็ญนะต่อไปพ่อน้อยก็จะได้ทำพิธีนวดให้บ่ดึงเส้นบ่
อ่ะ
นะ
การรักษาเส้นมันต้องรักษากระดูก
อืม
ฝ่าเท้าสามสิบสองเส้นจัดกระดูกให้เข้ากันก่อน
อืม
จึงจะทำการรักษา
อืม
อืมอืม
ให้พระนอนง่ายหรือความขวางมันลื่นไหม
อ่ะนอนหงายครับ
ง่ายเลยเนาะบ่ได้นอนเนาะยืนก็ได้เนาะพิงผ้านี่ก็ได้เอาขาไก่นี่ผมพอได้
บ่เอาเตไกลเอานั่นนั่นนั่นเอาซุปก็เก่งเขาไว้จะดีกว่า
ใส่ เนาะจังสีงามเนาะ
ซุปอ่าซุป
ซุปซุปใส่
ซุปซุปกางเกงเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยน
เอาเอาเอาแค่นี้บ่
เปลี่ยนให้มันสีเดียวกันกัน
ฮะเอาแค่นี้บ่
ฮะ เอาท่ายไปรถ
บ่
โอ้
เปลี่ยนเป็นสีนะ
พ้นแล้วมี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 สีพระพร้อมแด้สีธรรมยุทธ์
อ่าก่อนกันตั้ง
อืมเอาก่อนอื่นพอหน่อยเพิ่นให้ใส่ผ้า
ซุป
สวมผ้าโดยไม่ต้องถอดก็ได้นะแม่นบ่พ่อหน่อย
ครับ
อืม
สายไว้ด้านเอาสายไว้ด้านหลังครับ
ฮะ
สายไว้ด้านหลัง
ไม่ได้ไม่ได้นานแล้วมันจะเข่าแล้ว
อ๋อ อ่า จังไดก็ได้ <laughs> ซุปเส้นๆเนาะ
เอาพ่อหน่อยมาบ่ายนี่เออ เอาจังไหนเนี่ย
ทำนอนงานอยู่แล้วครับ อ่าเอาขยับขึ้นไปอีก กลางเตียงเลย นะ
ถ่าย
ครับ
ไปที่ไอ้พ่อหน่อยเพิ่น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  เพิ่นเพิ่นนวด ถ่ายให้มันเห็นขนาดเห็นหยังเห็นโรแมนติกบ่แม่นถ่ายจี้จุดเดียวจุดหนึ่ง เออ เอาพ่อหน่อยมันเป็นขางพี่ที่พ่อหน่อย
เฮ็ดไปพี่ก่อน
โอ้บ่
เฮ็ดไปหมดคือว่าการนวดรักษาเนี่ยไม่ใช่รักษาไปหมดทุกอย่าง
อ๋อ
ใน ในตัวของเรามีสามสิบสองโรคนี่มีจะรักษาไปพร้อมกันได้
อ๋อ
อันนี้ว่าจัดกระดูก
อ๋อ
ข้างล่าง
จัดกระดูกก่อน
กระดูกสามสิบสองเส้น
อืมมาร่วมอยู่ฝ่าเท้า
อยู่อยู่อยู่ที่ฝ่าเท้าแหละกระดูกมันมีสามสิบสองเส้น เส้นใดเส้นหนึ่งหนีจากงูมันก็สิ ทำให้ตัวตัวนี้ ทำให้เกิดอาการเอ็นเขาเกื้อง
โอ้ซีเมนอยู่เอาฟังนี่พาไปเตะ ไปเตะไปเตะหิน แล้วไอ้เล็บออกมาที่นี่
อืมของ
บัดที่นี่มันก็เลยเริ่มเริ่มมีอาการขึ้นมาพี่เลย
ครับ
แม่นบ่
ครับ
อ๋อ
ตัวนี้ข้อพวกข้อตรงหมอน
อืม
เออข้อตรงหมอนเนี่ยปากเบี้ยวก็อยู่นี่
โอ้
เฮ็ดจุดโตโปดตีนเนี่ย
เออ หมอนวดอยู่แถวคุณก็มีอยู่บ่หน่อยมันหั่นบ่ไว้วางใจคือเจ้าไปนะ
อ๋อ
บ่ได้รับอนุญาตย้านนวดไปแต่ปากเบี้ยวนะ
<laughs> ปล่อย
<laughs> วางบ่
อันนี้จัดกระดูกข้างบนบัง เวลาจัดกระดูกข้างบนหลังเท้า
เออ
อืมครับ อืม
กะว่าบ่หายเจ็บบ่ บ่กลับวัดเด้อมื้อนี้
อืม
<laughs> เส้นเส้นของเกี้ยงนี่แหมโอ้ยมันนบมือก็บ่ได้พอหน่อยยามเขาทำวัดนะ
<laughs>
เดี๋ยวเอามือลงนบมันนบมือข้างเดียว แล้วก็เงยหน้าก็บ่ได้มันเจ็บ ต้องก้มๆลง
อันนี้ไม่มีอันนี้ไม่มี
โอ้
สายตาดีใช้งาน โอ้พอดี อันนี้รักษาสายตา
อืม
สายตา
อ๋อจัดกระดูกที่สายตาก็ดีขึ้นบ่ครับ
ครับ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยว อ่าอาจารย์หินไปก่อนเดี๋ยวผมตามคิวตามไป คิวต่อไป
เออ
ค่ารักษาประมาณเท่าไหร่ครับ
สามร้อยครับ
อ๋อพอดีพอดี บ่แพงบ่ถูก อยู่ที่กลางๆ
เออ
จะเป็นนวดจุฬาคนละพัน
อืม
<laughs>
ครับบ่เคยเนี่ย
เดินเดินสายหรือว่าหน่อย ได้ไปเดินสายหรือวะ
ถ้า ถ้าเป็นรัฐมนตรีของเราเนี่ยคนละสี่พันบาท
เออคนไปหากินไก่เดี๋ยววะ
เออ เออ
ให้ไปน้ำแหน่ เอาละมันเศร้าไทยซะ มันถือ
หลังจากที่ได้พ่อน้อย ดึงเส้น ที่เก็บตรง ไหล่นี้ ตอนนี้ก็เบาลงเนาะ เมื่อคืนนี้นั่ง สมาธิภาวนาก็ ทำไม่ได้นะ เพราะว่านั่งลงไปแล้วก็เจ็บ ตอนนี้หลังจากที่ได้ ดึงเส้นเรียบร้อยก็จะลองนั่ง ขาขวาทับขาซ้าย มือขวาทับมือซ้ายดูเนาะ ตั้งกายให้ตรง ตอนนี้ก็โอเคนะ ถามว่าเจ็บไหมก็มีเจ็บอยู่นิดๆนะ แต่เมื่อคืนนี้นั่งไม่ได้เลยนะ ตรงที่เจ็บก็คือตรงนี้ ตอนนี้นะ ตั้งกายตรงได้นะ ก็โอเคนะ